อ๋อลื่นล้มเฉยๆแฟนไหนก่อนไม่มีแฟนใช่ไหมล่ะ ลื่นล้มหัวแตกเฉย
แฟนคนมีเมีย
แล้วกูแลบลิ้นไม่ได้ไง
เฮ้ยทำไมมีมันได้เพลง
ไม่วันนี้หน้ากลม
อ้าว
จริงๆมันก็กลมทุกวันแหละ
พรุ่งนี้หน้าเหลี่ยมเหรอ พรุ่งนี้หน้าเป็นรูปสามเหลี่ยม
เออ วันต่อไปหน้ารูปสี่เหลี่ยม ไม่มีแฟน
ไอ้ต้าวันนี้มันมีไส้ช็อกโกแลตด้วยนะข้างใน
จริงเหรอ
หรือมันไม่สุกวะ
อะไรวะ
ขนม
มึงกินอะไร
มาฟิน
เมื่อกี้
เฮ้ยอร่อยนะวันเนี้ย
มันจะช็อกโกแลต
ของอเมซอน
ไม่มีคนบอกมึงผอมลงเห็นไหมกูบอกแล้วมึงผอมลง
ใช่หรอแต่มัน กินน้อยลงแต่ว่าแดกเบียร์เยอะขึ้น
เบียร์เหล้าเบียร์
อ้าวไม่กินกิน
กินแต่น้ำไง
เออ
เออมันขับออกไปหมดแล้วเพื่อน
ข้าวไม่แดกแดกแต่เบียร์
ไม่เราไปออกกำลังกายไงไปเต้น
มีคนคุยสามสิบห้าคนเนยอ่ะโหสามสิบห้า
ผิดสามสิบหก
เออคุยไปทิ้งเลย
น้อยไปสามสิบห้า
อะไรอะ
กินอะไรอ่ะ
ขายต่อ
โอ้โหคุยโทรศัพท์อีก
ไม่ได้คุย
โมอามีนา
นาย
ดาราไง
เอบีอ่ะ เอบีอ่ะ
มันงอนละ
ไม่ไม่
เพื่อนของแตงโม
แต่ เมื่อตอนข่าวแตงโมโคตรกลัวเลยสัตว์มั้งที่กูไม่ได้รู้จักไม่ได้อะไรกับเขาอะ
อะไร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 
กูจิต
อะไร
หลอนไปเองอะ
อะไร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 
เขาพูดจบตั้งนานแล้ว
โอ๊ยเราก็ไม่
เนยจ๋าไข่ตุ๋นอยู่หรือเปล่าหนูอยู่นี่
นี่นี่ไงไข่ตุ๋นคนนี้ก็ชื่อเนยเหมือนกันนะ
หนูก็ชื่อเนยค่ะ
คนนี้มันต่ออะไรใครไปคุยกับมัน
ว่าเราชื่อไข่ตุ๋นจะได้น่ารักตอนนี้
เขาแจกโมเดล
แต่ถ้าเขาถามว่าชื่อว่าใครตั้งชื่อให้
ใส่
เพื่อน
ตั้งเอง
ไม่บอกไม่ต้องยุ่ง
เขาแจกโมเดล
โมเดลอะไรวะ
โมเดลไม้อะ
โอ้ยแก่เกิน
ให้ไปต่อเองด้วยเหรอ
นี่สวยนะ
ไม่แจกตังค์มาสักห้าร้อยกูได้เออกูโอ้
โหกูว่าคนยกมือกันพรึบ
ถามว่าเนยไหนสวยสวยทุกเนยบนโลกใบนี้
แต่ชื่อเนยสวยหมด
ใช่ มีฉายาไหมคะพี่ถามใครอ่ะ เขาถามว่ามีฉายาไหม
เนยนม นมเนย
แล้วแต่จะเรียก
เฮ้ยอะไรอะไรนะที่มันเป็นเบอร์กูอะ เจเนยรายใหญ่
เจเนยรายใหญ่อันนี้เอาเอาแบบกูไอ้พิมพ์กู
ใช่
มึงแล้วมันโทรหาเด็ก
ไม่แล้วมันเมมเมมในโทรศัพท์กูว่าอะไรนะเบอร์มึงอะเจมิวอะไรเจมิวการตลาด
บังเลยเก็บข้อมูลเลยอยู่ไกลสุดเก็บข้อมูล
เจมิวการตลาด
เตรียมล้อ เตรียมล้อ
แฟนมัวส่งมา
เจเนยรายใหญ่กับเจมิวการตลาด
แล้วอย่าเพิ่งมาก็ดัน
แฟนไอมิวใส่แว่นด้วยเจน
เลิศ
มอง
แฟนมิวทุกคน
อยากลงมากอดกูเขินไม่กล้า
อดใจไม่ไหวแล้ว
มอมีพันคนแฟนมิวไปแล้วเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคน
ถูกต้อง
ไม่อยากให้กูมี
กูจะไปนี่
นมอยู่นู่น
ย้ายเก้าอี้ไปนั่งข้างมึง กูอยู่แค่ตรงนั้นเดี๋ยว
มาดิ
กูบอกแล้ว
ไปไปทั้งโต๊ะเลยทั้งโต๊ะเลย
ทำไมไม่ย้ายมา
ใหญ่
ไอ้เหี้ยกูนั่งคุยกับไอ้มิวอยู่สองคนอะไอ้สัตว์
เออมึงย้ายมาดิ
ไม่ย้ายมา
พูดไปเรื่อยจัด
มึง
ได้
กูเล่าเรื่องหนึ่งให้
โหหนึ่งนาที
ไอ้เนอไอ้ไอ้ต้ากูไม่ไหวหรอกที่มันตัดเรื่องเรื่อง
ไม่สิโอ้โหต้องนาทีมันได้ใหญ่หลายอย่าง
มาเรียนไง
ไก่ทอดอะไอ้เหี้ย
มาเรียนไง
ทำไม
มึงรู้เรื่องอะ
แล้วเสียง
อ๋อ
แล้วเสียงไอ้เนยดังมาก
คือมึงเล่าเรื่องไอ้ไหนก็
เรื่องไอ้ก้อยอะไม่เมื่อคืนกูเจอมันที่ร้านแล้วมันมาขอโทษกูใหญ่เลย
เอาเถอะ
แต่ไม่มีใครติดรถมาด้วยแล้วนะ
ใช่แล้วมันมาขอโทษกูแล้วมันก็บอกว่าเอาดีๆมึงโกรธกูไหมเนี่ยแล้วกูยังคุยกับมึงได้เหมือนเดิมไหม
ถอนก่อนแล้วค่อยเรียนใหม่จะได้
เฮ้ยถอนทำไม
เรื่องนี้ตลกจริงมึง
ก็เอฟเลยอะ
คือจากเพื่อนที่สนิทกันมากๆอ่ะไอ้เหี้ย
เออ ใช่ แล้วกูงงว่า อ่ะถ้ากูเป็นเพื่อนมันอะกูก็ไม่ง้อนะไอ้เหี้ยกูแค่ลืมซื้อไก่ทอดอะ
กูเลิกคบ กูเลิกคบกันเพราะว่ามันไม่ซื้อไก่ทอดให้ก
ใครู
เพื่อน
เพื่อนกู
จริงเหรอ
อะไรจะงอนไม่เอาแล้ว
ไอ้เหี้ยกูงอนมันสองปีอะ
ทำอะไรเนี่ย
แต่ว่าพวกหนูไม่ได้ทำนะคะ
คืองอนตั้งแต่แบบว่ามเออมห้าป่ะ
ไม่ แล้วไอ้เปิ้ลมันจะด่ากูใช่ไหมมันบอกว่าไม่เอาไม่เอาไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวมันงอนกู
เขาบอกว่านมอะไรก็ไม่เท่านมธรรมชาติแต่พวกหนูไม่ได้ทำนมนะคะ
ไหนอะ
ไม่มีเงินหรอก
ไหนวะไอ้เหี้ย
ปวดหลังอ่ะ
มึงผมแค่